เชิญจ้ะสวัสดีครับบอส ไง
เฮ้ย
เหนื่อยเด้มึง
มึงเอาชั้นสี่เลย
เหนื่อยเด้
ชั้นสองอะไรไม่จัดห้องแคสวะ
ขอวางห้องนี้ขอห้องนี้
โอเค ไม่มีลิฟต์ด้วย
ห้องนี้แหละหมอแคสสุดแล้ว
เพื่องานสู้เสมอ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันเนาะ
โอเค
เดี๋ยวแนะนำตัวถือป้ายแนะนำตัวก่อนไอ้อ้นไหวเลยไหมเนี่ยน้องเขียนชื่อมึงแล้วเนี่ยโบ๊ทกับปวกมารออยู่นี่ก่อนก็ได้ปวกมารออยู่นี่ก่อนก็ได้ไอ้ปวกมึงนั่งพักก่อนโบ๊ทโอเคไหมไอ้โบ๊ทเคย cast ที่ไหนมาก่อนปะ
ยังครับ
นี่งานแรกเลยฮะตื่นเต้นปะ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยฮะไม่ถ้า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 ตื่นเต้นจะให้ไปยืนออกกำลังข้างๆก่อน
อ๋อ
แทงปลาไหลไหมแทงปลาไหลนั่งขยับ ไป
น้องรู้จักกันเหรอ
แนะนำตัวเออ
อ๋อ
เพื่อนไอ้มาร์ท
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อนมาร์ท
ออกมาไหนมาไหนวะ
มาร์คไงมาร์คอ่ะ
มาไง
อามาเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนโอเคเดี๋ยวถ่ายแนะนำตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูพี่อ้นก่อนแล้วเพราะว่าพี่อ้นเคยเคย cast มาหลายงานแล้ว
ได้ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูพี่อ้นก่อนนะ
สวัสดีครับตวินแสนโกศิครับผมชื่อเล่นชื่ออ้นนะครับหนักหนึ่งร้อยยี่สิบครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดครับ งอ
คัดโอเคอ่ะมาโบ๊ทพร้อมยัง พี่โปรดดูไทยยังไม่พร้อมยัง
เฮ้ยสบาย
เหมือนมันซีซ่าซีซ่าแต่ขึ้นมาแล้ว
แทงปลาไหลไปก่อนเชื่อพี่ว้าว
วอร์มวอร์มเสียงลองได้ไหม
อ๋อได้อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเปล่งเสียงมาได้เยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สอนน้องด้วยสอนน้องหน่อย
แล้วแบบเป่าลมให้โดนปลายนิ้วชี้
ฮู้ฮู้
เออถ้าโดนถ้าลมโดนนิ้วอะ
เออ
แปลว่าถูกต้องเกิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อเขาเรียกว่าอะไรวอร์มปอดฮู้ฮู้ฮู้
ครับ
อ่ะหมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่
โฮ่โฮ่
หมาตัวเล็กหมาตัวเล็ก
เอ้ยมันก็ไม่ได้วอร์มเสียงเลย
หมาโดนรถชนหมาโดนรถชน ได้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 
ไอ้นี่แสดงว่าสายฮานี่หว่า
ได้ได้
สายฮา
อ่ามาแนะนำตัวนะเอาเป็นสไตล์ตัวเอง
ครับชื่อวรากรศรีสันติสุขนะครับชื่อเล่นชื่อโบนนะครับอายุยี่สิบเก้าปีแล้วนะครับเพิ่งยี่สิบเก้าปีมันมานะครับ
อืม
ก็ตอนนี้เป็นอาชีพติวเตอร์ด้วยครับ
น้ำหนัก เป็นอาชีพติวเตอร์อ่าแล้ววันนี้โดนจับข้อหาอะไรมาครับ
ครับผม
เฮ้ยน้องไม่ได้ติดคุก
เอาใหม่เอาใหม่ทีทีนี้พี่ขอแบบให้แข็งแรงหน่อยเพราะว่าด้วยความที่อันนี้งานมันมันเป็นเราต้องเล่นเป็นนักรบเพราะฉะนั้นพี่อยากให้เห็นตั้งแต่ตอนที่แนะนำตัวเลยความเป็นนักรบมันเหมือนแบบสอนพิเศษเด็กอะใช่ไหมเวลาสอนเราสอนเต็มที่ไหมล่ะ
ครับ
เออหรือว่าสอนไปอย่างนั้นเอง
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
อ่านะเอาเอาแบบนักรบนักรบดุดันห้าสี่สามสอง
ครับสวัสดีนะครับผมวรากรศรีสันติสุขนะครับชื่อเล่นชื่อโบ๊ทนะครับอายุยี่สิบเก้าปีนะครับเพิ่งยี่สิบเก้าปีหมาดๆเองนะครับ
อ่ะเป่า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 
โฮโฮโฮ
หมาเล็กหมาเล็ก เออกูชอบกูชอบโอเคคัดอ่ะอาปวกมา มึงไหวไหมเนี่ยมึง
เฮ้ยสบายตลกได้นะโฮโฮโฮ
นั่งเหรอ
อาปวกมารอประจำมาร์ครอประจำมาร์คเดี๋ยวรอแนะนำตัว
มึงทำอะไร
อันนี้ warm warm เสียง
ฮะ
เหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอขึ้นบันไดสี่ชั้นนะ
เฮ้ยสบายเพื่อเงินเพื่อเงินกูทำได้หมด
ไม่เอา ไม่ค่อยจะ cardio
อ่ามาแนะนำแบบเป็นตัวเองนะอ่าห้าสี่สามสอง
ชื่ออัตพลครับชื่อเล่นชื่อปวก เอ่อสูงร้อย
อ่ะ
หกสิบห้าหนักร้อยเก้าครับ
อ่า
อีกทีป่ะ
cut อีกทีอีกที
ชื่ออัตพลครับชื่อเล่นชื่อปวกเอ่อน้ำหนักร้อยเก้าสูงร้อยหกสิบห้าครับ
Cut วันนี้มึงดูเป็นอะไรกดกดดันเหรอ
เปล่าไม่ได้ไปไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
อ่ามาเดี๋ยวบีบทีเดียวมาเอ่อโบ๊ทอยู่ตรงกลางเลยโบ๊ทอยู่ตรงกลางเลยอ้นแล้วก็พี่ปวกนะคืออันเนี้ยมันเป็นโฆษณายาฉีดกันยุงของเกาหลีเราอยากได้คนหน้าใหม่แล้วพี่อ่ะ ชอบ character ของโบ๊ทวันนั้นพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยโบ๊ทเหมาะ เออปวกฟังกู ฟังกู
ฮะ
โบ๊ทเหมาะก็เลยก็เลยเลือกเลือกโบ๊ทมากับเพื่อนพี่สองคนรู้สึกว่า character มันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราต้องการความเป็นนักรบเพราะนักรบมันเปรียบเสมือน ตัวแทนของไอยาฉีดกันยุงอะ <coughs> ซึ่งไอไอสคริปต์มันจะมีแค่นี้เดี๋ยวจะให้พูดแค่คนละประโยคเจ็บใจลูกเมียโดนรังแกอันนี้โบ๊ทนะข้าจะฉีดฮันแด
ข้าจะฉีดฮันแด
ฮันเดียนี่คืออะไร
และ ฮันแดคือยี่ห้อของยาฉีดกันยุงยาฉีดกันยุงให้ยุงวอดวาย
อ๋อ
ให้ยุงวอดวาย
ปวกแค่นี้เองให้ยุงวอดวายแต่ว่าฮึกเหิมปึ้ง
มุ่งมั่นเหรอ
พุ่งพุ่งส่งไปมุ่งมั่นแล้วจบแค่
เจ็บใจ ลูกเมียโดนรังแก
ข้าจะฉีดฮันแด
ต่อต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลยพอพอเขาจบปั๊บเราต่อเลยเราต่อเลยนะ
โอเคโอเค
ต้องเมโลดี้ด้วยมั้ยเมื่อกี้เหมือนน้องแบบ
ตามตามเสียงของของพี่อ้นมาเลยเออพอ
เอาเอาไปดิโอเคครับ
คือเพลงนั้นแหละใช่ไหมเพลงผู้ชนะสิบทิศอะใช่ไหม
ประมาณนั้นมันเหมือนมันมันเหมือนมันร้อนนิด
เมโลดี้นั้นอะ
โอเคครับ
นึงมันร้อนนิดนึง
เจ็บใจ ลูกเมียโดนรังแก
ข้าจะฉีดฮันแด
ให้ยุงวอดวาย
ปัว ดังกว่านี้ไอ้เหี้ยเขาส่งมันมาขนาดนี้
ยุง ยุงยุง
อีกทีหนึ่งขอเดินก้าวมาข้างหน้าคนละหนึ่งก้าวให้มันจะได้พลังมันจะได้ส่งมาหน่อย
ก้าวมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออหนึ่งก้าวแล้วพูดแล้วฟีด
กองเล็กก่อนครับ
ลองดูนะ บวกเอาแล้วบวกเอาแล้ว
เออ
อย่าเดินห้าสี่สามสอง
เจ็บใจ ลูกเมียโดนรังแก
ข้าจะฉีดฮันแด
ให้มันวอดวาย
ให้ยุง
ยุง
ให้ยุงวอดวาย
วอดวาย
ยุง
เดี๋ยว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 ขอโทษขอโทษ
ได้ได้ได้เปล่าไอ้เหี้ย
น้องน้องน้องเขารีบไปไหนเปล่ามึง
ไม่มันเสียเวลาคนอื่นเว้ยมันเสียเวลาน้องไอ้ปวก
ไปรีบไปไหนเปล่า ไม่รีบไหม
เอาจริงๆนะมึง
ได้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 
นะ แล้วมึงเป็นเพื่อนกูด้วยกูกูพูดบิวให้มึงแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ย thank you thank you thank you อืม
มึงเป็นไรมึงก็บอกกูได้นะมึงเป็นไรหรือเปล่า
โอเค
กูเห็นตั้งแต่ที่มึงขึ้นบันไดอะไรมาแล้วนะมึงก็ดูจะเป็นลม
ไหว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 
เหนื่อยป่าวะ
หน่อย
ก็เลยกันตัวนิดหน่อยไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเคได้
นอนน้อย
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
อ่าเอาเอาดีๆทีเดียวมันมันไม่เยอะเว้ยมันจะได้แป๊บเดียวจะได้ผ่านแล้วก็ส่งให้เขาไม่งั้นคนอื่นมาเล่นมันเสียเวลา
เจ็บใจ ลูกเมียโดนรังแก
ข้าจะฉี่ทันแด
ให้มันวอดวา
ให้อยู่วอดวาย
ย ให้ยุงวอดวายให้ยุงวอดวาย
ให้อยู่วอดวาย
ขอพักแป๊บเว้ยใช่ไหม เอาหนึ่งหนึ่งโทษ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 
ดังๆเลยดังๆตะโกนมันเสียงกูอะ
เดี๋ยวกูมาดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโบ๊ทโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยว
ยุงวอดวาย
ปวดท้องเหรอเลยเลย
เชี่ย เป็นริดสีดวงเป็นริดสีดวง
ฮะ
จริงไอ้เหี้ยแม่งแบบมันเป็นแบบไอ้เหี้ยแม่งขยับไอ้เหี้ยแม่งตะโกนแบบที่ไอ้เหี้ยแค่เมื่อกี้กูก็เจ็บมากเลยรู้ป่ะตอนแบบว่า
แล้วมันจะมันยังไงมันจะไหลเหรอเลยไงมันจะพุ่งเหรอ
ไม่รู้มันเจ็บพอพอพูดเสร็จพอแม่งปากเสียงออกมาดังแล้วแม่งแบบพอสั่นแล้วแม่งแบบ มันเจ็บอะมันเจ็บตรงแบบกูนั่งไม่ได้เลยไอ้เหี้ยแม่งกูนั่งกับมึงตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อ๋อมีหน้ามึงไม่ยอมนั่งเลยเมื่อกี้กูว่าชวนมึงนั่งอยู่
นี่ผมไม่รู้เลยนะว่าต้องมาทำอะไร
เออ
<laughs> พี่รู้ก่อนละ
ไม่ก็มาตามนี้แหละก็รู้ว่าแค่โฆษณาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็จะบีบตรงนี้แหละว่าแบบให้เล่นอะไรอะไรเงี้ยแล้วมึงไหวเปล่าวะให้บอกมันไหมบอกว่ามึงเป็นริดสีดวงไม่ไหวเปลี่ยนคนไหม
จริง ไม่ไรเดี๋ยวทิ้งเงินไงกูยืมเงินแม่งมาตั้งแต่ตอนแรกอะยังไงต้องแบบติดเงินมันอยู่ด้วยกะเอาก้อนเนี้ยไปให้ไปคืนแม่งด้วย
คือไงจะให้ไม่ให้กูบอกมัน
เดี๋ยวมันก็ช่วยกันเพื่อน
แต่มึงตะโกนไม่ผ่านมันก็ไม่ให้มึงอยู่ดีอะ
มันก็ช่วยมั้ง
ถ้าเกิดมัน เข้ามาอีกรอบแล้วมันเห็นมึงแบบเสียงเบามันก็เปลี่ยนคนมึงก็ไม่ได้มึงก็ไม่ได้โฆษณาอยู่ดีอะ
แบบนั้น
พี่เพิ่งพี่เพิ่งพี่เพิ่งรู้ว่าเพื่อนมันเป็นริดสีดวงนะริดสีดวงมันเป็นยังไงอ่ะมันมันพูดไม่ได้เลยเหรอ
พี่เขาซ้อมเหมือนกัน มันมันถ้ามันตะโกนมากๆมันอาจจะนี่ไหมครับเหมือนเค้นไงฮะ
มันปิ้นออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
เค้น ปิ้นปิ้นเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับแรงดัน
อ๋อเกี่ยวกับแรงดัน
ถ้าเกิดใช่ครับถ้าถ้ามันแรงดันในช่องท้องมันเยอะมันก็จะแบบบางทีมัน
เหมือนแบบถ้าตะโกนดังมัน
ครับเหมือนเหมือนเวลาเราเบ่งแล้วตะโกนมันต้องตะโกนดัง
เลือดออกอะไรเงี้ยเหรอ โหเชี่ยแล้วโฆษณาแม่งต้องตะโกนด้วยอะดิ มันแล้วมันจะร้องนะมันจะตะโกนได้เปล่าวะไอพี่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันเป็นมึงตะโกนได้เปล่าวะตะโกนไม่ได้มั้งเปลี่ยนไหมล่ะ
แบบเออแต่แม่งแบบชี้มันลงตูดเลย
นี่เป็นตั้งเมื่อไหร่วะกูไม่เคยรู้เลยนะ
นี่กูมือจับแม่งแม่งโตขึ้นกว่าเดิมอีกแม่งแบบมันเหมือนเป็นแบบเป็นชิ้นเนื้อ
โอเคมึงไม่ต้องบอก
อ่ะมา
เออลอง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูมีตัวช่วยมึงดีกว่า อ่ะเอาเก้าอี้วางไว้ปึ๊บขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยจะได้อันนี้กูช่วยมึงเลยนะปวก เดี๋ยวพอ
ให้ทำอะไรเนี่ย
พอประโยคเดิมเจ็บใจ ลูกเมียโดนรังแก
โดนรังแก
ปึ้งกระโดดขึ้นคล่อมเหมือนขี่ม้าเหมือนขี่ม้า เตรียมจะออกรบ
หมายถึงให้กูกระโดดแล้วนี่เป็นม้า
เตรียมจะออกรบ ใช่กระโดดขึ้นคล่อมใช่
คว่ำอย่างเงี้ยเหรอ
นะ
เออ
มันจะได้ช่วยปลุกพลังมึงปวกไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ขี่ม้าแล้วมันจะนั่นเปล่าไม่ต้องก็ได้มั้งกูว่าแบบกูว่ามันดูพุ่งกว่านะ
พลังมึงไม่มาพลังมึงไม่มา ไม่กูอยากช่วยปวก
หมายถึงว่าให้มัน
อันนี้คือกูตั้งใจให้มันให้มันไอ้นี่จริงๆน้ำมึงใส่อะไรป่ะเนี่ยมึงป่วยป่ะเนี่ยฮะ
เออ
มีอะไรปะไม่ถ้าไม่ไหวก็บอกนะเว้ยปวกเดี๋ยวเดี๋ยวงานอื่นก็ได้
เฮ้ยไหวไหวไหวเฮ้ยไหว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 
เดี๋ยวงานอื่นก็ได้โอเคนะ
ซ้อมซ้อมเดี๋ยวเอาเลย
ซ้อมอยากซ้อมไหม
ไปเลยเดี๋ยวซ้อมเลยทีเดียวผ่านเลย
เอาเลยเลยเลย
เอาเลยไหม
เออ
เอาเลยนะ
โดดโดดปึ้งเลยทีเดียวนะ
เออ
มึงมึงต้องแข็งแรงหน่อย
โอเค
ทีเดียวผ่านทีเดียวผ่าน
ห้าสี่สามสอง
เจ็บใจ ลูกเมียโดนรังแก
ข้าจะฉี่ทันแด
ให้มันวอดวายโอ้ย
ให้ยุงวอดวายโดดดีๆดิเอ่อโบ๊ทพูดก่อนแล้วค่อยกระโดดลงไปนั่งทุกคนเลยนะกระโดดลงมาให้เต็มตูดเลยนะอ่ะมา
ต้องนั่งมา อ๋อโอเคโอเคได้
ห้าสี่สามสอง
เจ็บใจ ลูกเมียโดนรังแก
ข้าจะฉี่ทันแด
ให้มันวอดวายโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เป็นไร
อุ้ย
เป็นไรป่ะ
อุ้ย
เป็นไรป่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไหน
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยโอ้ย
เฮ้ย ไหวป่าวะมึง
เชี่ย โอ้ยเชี่ยแตกเลยว่ะ
หัว โอเคป่ะ
อะไรนะ
เชี่ยแตกเลย
อะไรแตก
เชี่ย พี่หาหมอดิ
ฮะ
เชี่ยนี่แตกเลย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ย
มันซอสมะเขือเทศมันซอสมะเขือเทศ
เฮ้ย เหี้ยอะไรอะอะไรปวก
เชี่ย เชี่ย ไอ้ซอสซอส
มันเป็นริดสีดวงไอ้ต้นมันเป็นริดสีดวง
ซอส
เอ้าทำไมมันขี้ออกมาเป็นซอสวะ เอ้ายังไงวะมันบอกกูเป็นริดสีดวงแล้วแม่งแกล้งอ่ะ
นี่อะไรวะเนี่ย กูว่าแล้ว กูว่า ว่าแล้วมันมีอะไรแปลก
นะครับตอนนี้
โอ้น่ารักมากเลย
น้องโบ๊ทของเรานะครับอยู่ในรายการ OTP One Time Prank แก๊งซ่อนกล้อง
แอนซอนกล้อง
ไม่ต้องสนใจน้องเป็นรายการใหม่ของช่องมัน
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกแปลกๆแต่ว่าผมก็พี่ต้นเออน่าเชื่อถือเว้ย แต่ว่าผมติดติดนิดนึงคือห้ามบอกใครเลยนี่ผมยังไม่บอกพ่อกับแม่ผมเลย แต่ปรึกษามันเพราะว่าเออเห็นว่ามันเคยทำงานที่แบบเออเนี่ยมันก็บอกเออกูไม่รู้เลยว่ะ
จังหวะแรกที่เห็นเลือดออกมาอยู่ในมือพี่ปวก
กลิ่นแม่งแรงนะ
ผมรู้มันไม่ใช่เลือดมันแล้วมันได้กลิ่นด้วย
ความรู้สึกมีอะไรอยากฝากส่งถึงรายการ OTP และ march chutavuth หน่อยครับ
เหมือนเดิมฮะ ไม่เคยฝากฝังอะไรได้เลย ว่าแล้วมันต้องมีอะไร
ขอบคุณมากขอบคุณน้องมากน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากก่อนก่อนก่อนโอนนะโอนนะขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แล้วมึงมาขอกล้องกูนี่เมื่อเช้าจริงไหมเนี่ย
เมื่อเช้าจริงจะใช้ในรายการนี้
เนี่ยดูดิเอาเพื่อนมาแกล้งยังยืมกล้อง
ไอ้ เอากล้องมาฆ่า
ยืม
เพื่อน
เขาแล้วนะ
กล้องเข้ามาอีก